สวัสดีครับ ผมเอก DoCycling ครับ วันนี้พามาชมปัญหา bushing ใน lower leg นะครับ bushing อยู่ตรงไหนนะครับ มันจะอยู่ 4 จุดนะครับของ lower leg 1 2 3 4 นะครับ เจ้าตัว bushing เนี่ยถ้าถอดออกมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นปลอกนะฮะแล้วมีเทฟลอนข้างในนี่นะครับ อันนี้จะมีร่องๆด้วยนะครับ เพื่อให้น้ำมันระบายขึ้นและลงได้นะครับ แต่เจ้าตัว Diecast SC ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีดำและไม่มีร่องระบาย ปัญหาคือหลุดมาเป็นแผ่นแล้วครับ พอดีผมจะทำให้มันสว่างอันนี้ก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดู เห็นนะครับ นะครับหลุดมาเป็นแผ่นนะครับ ก็จริงๆเป็นของเพื่อนรุ่นพี่สนิทกันผมก็เลยยอมทำให้ปกติผมจะไม่รับทำตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ทำไม่ได้แล้ว เพราะว่าถ้ามันลอกอย่างเงี้ยมันจะไปขูด stanchion ทำให้เป็นรอยนะครับ ซึ่งเมื่อเป็นรอยแล้วก็เสียถาวรนะครับ ถามว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ไงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ 1 ไม่ maintenance เศษทรายเศษอะไรเข้าไปติดแล้วกระชากมันลงไปนะครับ 2 ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของจระบีผิดประเภทลงไปกัดนะครับทำให้มันร่อนออกจากกันนะครับ จริงๆในเมืองไทยแล้วเนี่ย คนที่ทำ bushing อย่างนี้น่าจะมีอาจารย์ยอด เพราะอาจารย์ยอดมีเครื่องมือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ต้องขอบคุณทาง TCA หรือ c a s e Sport Bike นะครับ ที่เชียงใหม่ให้ผมยืมมานะครับมันจะเป็นเครื่องมือของ BBI นะครับ ตัวนี้ทั้งถอดและขยาย bushing ไปในเวลาเดียวกันนะครับ ในตัวเดียวกันนะครับ bushing ของจักรยานกับมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ต่างกันนะครับ ของจักรยานถ้าคุณใส่เข้าไปแล้ว แล้วใช้งานเลย เวลา stanchion ทิ่มลงไปนะครับ ติดนะครับ มันต้องการระยะ clearance ที่ perfect มากนะครับ ถึงต้องมีเครื่องมือขยายนะครับเสร็จแล้วก็ของ BBI อาจจะเป็นเครื่องมือขยายแบบขันแล้วขยายออกนะครับ ถ้าเราดูหน้าตานะครับ มันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ขยายออก เวลาบีบผมบีบเครื่องมือแล้วก็จะขยายออกนะครับ ซึ่งจริงแล้วเครื่องมือที่โรงงานก็ไม่ได้ใช้เป็นแบบนี้นะครับ เครื่องมือที่โรงงานเนี่ยใส่ลงไปเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะใช้หัวกระสุนแบบนี้นะครับ โดยหลักๆแล้วจะมีอยู่ 3 ไซส์ครับ ใส่ไปปุ๊บครั้งที่ 1 เอาไซส์ที่ 2 ใส่ไปปุ๊บใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ไซส์ที่ 3 ปุ๊บจบนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ โชคดีมากที่เรายังมี คาเซ่สปอร์ตหรือ TCA ที่ยังสต็อกอะไรตัวนี้ไว้นะครับไม่งั้นตัวนี้ก็จบเหมือนกันต้องสั่งนอก เครื่องมือก็ต้องยืมจากเมืองนอกเหมือนกันเพราะว่าให้ผมซื้อตัวนี้นะครับปัจจุบันนี้ถ้าสั่งเข้ามาเนี่ย น่าจะอยู่ 30,000 กว่าบาทแล้วผมรู้สึกว่า BBI นี่น่าจะ จบไปแล้วนะครับอาจจะไม่มีอีกต่อไปแล้ว นะฮะ ก็ เป็นข้อมูลให้กับทุกท่านที่ชื่นชอบเรื่องของ โช้คจักรยานนะครับได้เข้ามาพอได้ข้อมูลศึกษากันนะครับซึ่งผมเดี๋ยวคิดว่าจะเปลี่ยนแค่ ตัวที่มีปัญหานี่แหละครับไม่อยากเปลี่ยนทั้งหมดเพราะว่าถ้าเกิดว่า เปลี่ยนทั้งหมดแล้วตัวขยายมันไม่ perfect เงี้ยมันก็จะฟิตนะครับแล้วครอบครัวนี้เขาใช้รถคันนี้สำหรับงานแข่งขันแบบจริงจัง นะครับ ก็คงประมาณนี้เต็มที่ก็คงเปลี่ยน2ตัว นะครับ เจ้า bushing นี่ถุงนี้อยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับสำหรับราคาขาย ของ TCA นะครับคิดว่าแล้วก็ ผมบอกอย่างหนึ่ง คนที่คิดจะถอดใช่เครื่องมือคุณดัดแปลงทำถอดได้นะครับแต่เครื่องมือ resizing ถ้าคุณทำไม่ได้หรือ จะมั่วทำนะครับผมไม่ค่อย recommend ครับเพราะมันจะ flex มันจะ flex นะครับคือมันจะคลอน ภาษาพวกผมจะเรียกว่ามัน play นะครับมันโยกได้นะครับ หรือว่าก็ฟิตเกินไปถ้าขยายไม่ดีนะครับเจ้าตัว BBI ตัวนี้ก็คงหวังพึ่งได้ในระดับหนึ่งนั่นแหละนะฮะ ถ้าจะให้ดีก็คงต้องให้อาจารย์ผมเอาพวกหัวกระสุนที่เป็นสำหรับของมันโดยเฉพาะอย่างเงี้ยนะครับ3ไซส์มาให้ผมยิงต่อ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ ครับก็ถอดออกมานะครับนี่เป็นส่วนเสริมของเรื่อง bushing นะครับ นี่คือตัวที่เสียหายนะครับที่ถอดออกมาสังเกตรอยนะครับเนี่ยมันร่อนออกมาเป็นหมดเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ ดูมีรอยขูดอยู่ข้างในนะครับ นะฮะผมเปิดแฟลชให้ นะฮะนี่คือพับมาเป็นรูปนี้เนี่ยนะครับ สังเกตได้ว่าตรงนี้มีรอยตัดขาดไปแล้วนะครับอย่างเงี้ยไม่ควรปล่อยนานนะครับ สเตนเซียนถ้าเป็นสีดำสีทองนี่จะยิ่งเห็นชัดนะครับขูดออกนะฮะ นี่ก็คือตัวใหม่นะครับซึ่งเดี๋ยวเราใส่เข้าไปนะครับ ตอนถอดออกมานะครับเจ้าตัวนี้จะอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ผมขัน ด้านบนตัวนี้นะครับ จนตัวเสื้อเนี่ยขยายออกนะครับแล้วก็เกี่ยวนะครับแล้วเราก็ใช้กระตุกออกนะครับอย่างนี้นะครับก็กระชากออกมาได้ ครับตอนใส่เดี๋ยวก็เหมือนกันครับย้อนวิธี ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ